โอ้โหเสียงเบื่อขนาดนั้นเลยเหรอ ชั้นสอง ขอฟังเสียงหน่อยแล้ว I don't know. อยากร้องเพลงให้เธอเข้าใจรักใจรักสุดท้ายที่ก็เลยไม่อยากรักยอมให้ต้องพักใจเอาไว้ให้รักใครบางใครก็ยังซ่อมใจไม่เสร็จเลยสักทีไม่รู้เธอจะหาว่าอีกไหมอยากรู้ไม่รู้เธอเข้าใจฉันบ้างไหม 'Cause I want to know ว่าใช่ไหม เป็นแบบนี้อย่างนี้ แต่เธออยู่เสมอ แต่ไม่เจ็บไม่หายแต่มันก็ทำไม่ได้ ตัวคนเดียว ตัวคนเดียว จะห่วงความสุขเข้ามา Come on! ยังไม่พร้อมจะรักใคร ขอเวลาก่อนวันพรุ่งนี้ ยังไม่สายที่จะรักที่จะรักรักกันมันยังไม่พร้อม ที่จะขอ และในวันนั้นยังไม่พร้อมจะรักเลย ถ้าจะมีใจ รอได้ไหม อีกไม่นานจะเปิดใจให้ความรักเหมือนเดิมจะรอฉันได้หรือเปล่า อ้าว ชั้นสอง ได้แค่ไม่รู้ว่าฉันเป็นอะไร ก็ยังจะชนะ แต่ก็ได้อยู่ แต่ไม่ว่าแรงจะห่วงความสุขเข้ามา มันยังไม่พร้อม ที่จะรัก ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมจะรักใคร มันยังไม่พร้อมที่จะขอ ที่จะขอมันจะรอไปในวันนั้นยังไม่พร้อมจะคบใคร เธอจะมีใจ รอได้ไหม อีกไม่นานจะเปิดใจให้ความรักเหมือนเดิมจะรอฉันได้หรือเปล่า ไม่ใช่มีใจแต่ต้องการจะมีใครหัวใจต้องพร้อมไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ใช่เรื่องที่กลัวแค่อยากให้เธอเชื่อใจจริงๆฉันก็อยากจะรักคงไม่น่าจะเร็วนะที่ฉันจะกลับมารักใคร เธอรอได้ไหม มันยังไม่พร้อมที่จะรักที่จะรัก มันยังไม่พร้อม จะรักใคร ย้อนได้ไหม วันพรุ่งนี้ ยังไม่สายที่จะรักที่จะรักรักกันมันยังไม่พร้อมที่จะขอที่จะขอ อยากรักในวันนี้ยังไม่พร้อมจะขอใคร รอได้ไหม อีกไม่นานจะเปิดใจให้ความรักเหมือนเดิมเธอรอฉันได้หรือเปล่า Come on! เธอรอ ได้ไหม เธอรอได้ไหม รอลมได้ไหม ถ้าอยากจะได้ ก็ต้องมาหากันบ่อยๆนะครับ จะติดมาทุกครั้งเลย โวยวายโวยวายคนนั้นโวยวายเห็นสีหน้า หลังจากฉันไม่เคยได้อะไรเลย แต่ด้วยสีหน้าที่แรงขนาดนั้นต้องให้ ขอโทษทีมันไม่ถึงสักครั้งเลยใช่ไหมเมื่อกี้ไหนทำสีหน้าให้ดูใหม่แต่การที่ไม่เคยได้อะไรเลยนี่มันสีหน้ายังไง ที่รู้ว่าโกรธมาก นุชโกรธมากใช่ไหมครับ นุชก็ไม่คุยกับเราเลย นุช นุช นุชต้องมองตานะครับอะไร อันนุชไม่เอาแล้วครับ ขอบคุณครับ มา ข้างบน มา ได้ไหม เอาใหม่เอาใหม่ ยังไม่ได้เลยเหรอเห็นหน้าบ่อยมากเลยนะเนี่ย ทุกคน ได้ไหมครับ โอ้โห เดี๋ยวสัญญาว่าจะเอามาแจกทุกงานนะยังไงทุกคนก็ รอนิดนึง มีอีกหลายคันเลยนะครับเป็นร้อยนะครับสั่งมา เสื้อด้วยนะครับ ถ้ารอไม่ไหวก็ไปสกรีนเอง ตามร้านนะครับตรงต้นเหนือ เหมือนกัน อะไรครับอะไรครับ ลุกมาสิ เลิกเรียนแล้วมาเลยเนาะ ไม่มีอะไรจะให้เลยครับนอกจาก กอด โดดเรียนพิเศษหรือเปล่า โดดทำงานมา ถ้าทุกคนมีธุระ มีเรียนหนังสือก็อย่าลืมไปเรียนให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วค่อย มาเจอกัน หรือถ้าจะโดดก็อย่าบ่น <laughs> โอเคขอบคุณมากๆนะครับ The Touch นะครับ
The Touch ถูกแล้ว ที่ให้เรามาเจอกันนะครับ ก็ มีบริเวณให้ PFC มา นั่งเล่นนะครับ ฮะ ใช่ <laughs> ห้างไม่แตกเลยนะ อ่ะ มาเดี๋ยวเรามาร้องเพลงกันอีกสักหนึ่งเพลงนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะ เข้าช่วงเล่นเกมกันนะครับในตอนสุดท้ายของช่วงเพลงกันครับ